โละล้างสต็อกค่ะรถราคายังไงให้นายด่าต้องบอกเลยวันนี้โบขนทัพกระบะสี่ประตูยกสูงนะคะทั้งสี่คันมาให้เลือกกันแบบนี้ค่ะทุกคันผ่อนเริ่มต้น เจ็ดพัน ค่ะดอกเบี้ยเจ็ดปีตลอดสัญญา สองจุดเก้าเก้า คันไหนโดนคันไหนใช่นะคะทุกคนค่ะมาดูในคลิปกันเลยค่ะ
pcccar รถสวย ไลน์แอด แอท pcccar
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยค่ะวันนี้กลับมาเจอกับโบอีกแล้วนะคะกับที่นี่ที่เดิมค่ะเต็นท์รถยนต์มือสองราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์ทุกคนค่ะวันนี้นะคะในช่วงเดือนมิถุนายนแบบนี้ต้องบอกว่าหลายคนจะเจอโบบ่อยนิดนึงนะสำหรับโปรโมชั่นที่ย้ำแล้วย้ำอีกเทแล้วเทอีกเรียกได้ว่านะคะเราจะเทราคาลดทั้งเต็นท์ค่ะสำหรับคนที่มาจากคลิปวิดีโอเท่านั้นนะคะมาจากช่องทางอื่นจะไม่ได้โปรโมชั่นนี้อย่างแน่นอนแล้ววันนี้ค่ะนะหลายคนคงจะเห็นโบรีวิวแคปออโต้ไปแล้วสี่ประตู manual ไปแล้วนะคะแล้วก็อีซูไปแล้วนะคะแล้วก็เลโวก็รีวิวไปเรียบร้อยแล้ววันนี้ค่ะใครที่ชอบโทรมาถามโบบ่อยๆเลยคุณโบครับวันนี้ผมทำอาชีพเกษตรกรอยู่ต่างจังหวัดผมทำทำอาชีพผู้รับเหมาผมทำอาชีพเจ้าของบริษัทต้องการสี่ประตูแต่ต้องการ manual นะเพราะว่าบางทีต้องขนของหนักๆการใช้รถที่เป็นออโต้มันจะทำให้กินกำลังรถเกินไปและกินน้ำมันผมต้องการ manual ครับวันนี้ค่ะโบก็เลยขนสี่ประตู manual นะคะที่เรามีทั้งหมดที่ต้องบอกเลยว่าทุกคันเป็นยกสูงทั้งหมดเหมาะในช่วงที่นะคะหน้าฝนที่ฝนตกทุกวันแบบนี้มากๆและที่สำคัญทำไมคุณถึงต้องซื้อตอนนี้ย้ำกันอีกรอบนึงนะโปรโมชั่นมิถุนายนนี้ค่ะคุณจะได้ทั้งส่วนลดสุดพิเศษกว่าครึ่งแสนได้ส่วนลดดอกเบี้ยกว่า หนึ่งแสนบาทแล้วก็ยังได้ในส่วนของโปรโมชั่นที่ผ่อนเบาๆทุกคันที่อยู่ด้านหลังวันนี้ผ่อนเริ่มต้นประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวพาทุกคนนะคะมาดูกันที่ตัวแรกก่อนเลยนี่ค่ะถึกทนแข็งแรงของจริงเจ้า Ford Ranger ตัวนี้เป็นตัว สองจุดสอง เอ็กซ์ แอล ที ปี สองพันสิบเก้า สีน้ำเงินแบบนี้ค่ะแล้วก็มาพร้อมกับสติกเกอร์นะคะที่มาจากโรงงานนะคะแบบนี้เลยนะมาจากศูนย์นะคะแล้วก็มากับล้อแม็กแบบนี้เลยนะคะลงตัวและดุดันไม่เกรงใจใครจริงๆเลยสำหรับเจ้าคันนี้ค่ะและแน่นอนค่ะวันนี้สี่ประตูคันนี้นะเป็นสี่ประตู manual ใครที่เป็นสาวกฟอร์ดอยู่แล้วใครที่อยากได้กระบะสักหนึ่งคันที่เอาไว้ใช้งานที่ต้องบอกว่าคุณจะได้ทั้งสมรรถนะช่วงล่างนะคะที่แน่นหนึบทนเข้าโค้งนี่แบบว่าไม่มีสะบัดเลยนะแล้วก็ได้ในเรื่องของออปชันที่มี navi นำทางให้แล้วคันนี้เนี่ยไฟหน้าปรับสูงต่ำให้แล้ว cruise control มีให้แล้วคันนี้มากับเลขไมล์สี่หมื่นกว่าโลเท่านั้นใครที่เป็นสาวกฟอร์ดคุณจะรู้เลยว่าใช้ฟอร์ดเนี่ยใช้แล้วติดใจอย่างแน่นอนแต่วันนี้จะหารถฟอร์ดสักคันหนึ่งถ้าไปป้ายแดงจ่ายแน่นอน เก้าแสนกว่าบาทไปป้ายแดงจ่ายแน่นอนดอกเบี้ยถ้าออกรถแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต้องจ่ายแน่ๆแหละประมาณสัก เก้าหมื่น หรือ หนึ่งแสน บาทไปป้ายแดงแน่นอนครับผ่อนแพงแน่นอนถ้าวันนี้คุณจะเลือกซื้อรถใช้งานสักคันแต่ต้องการรถฟอร์ดแนะนำคันนี้เลยเพราะว่ามันเป็นอะไรที่สมดุลมากทั้งรูปลักษณ์รูปทรงเลขไมล์ปีรถนะคะ body และไซส์รถและที่สำคัญดอกเบี้ยโคตรถูกเจ็ดปีตลอดสัญญา สองจุดเก้าเก้า ออกรถต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะเก็บ ห้าเปอร์เซ็นต์ เก็บ สิบเปอร์เซ็นต์ คุณไว้ในกระเป๋าเอาไปลงทุนทำมาหากินเถอะเชื่อโบอ่ะถัดมาค่ะอีกสองคันแปดน้องคู่นี้นะเดี๋ยวพาไปยนต์ชมกันเลยทีเดียวเชียวค่ะกับตัว Isuzu D-Max นะคะตัวนี้เป็นตัว สามจุดศูนย์ ค่ะ V-Cross เนี่ยนะคะเป็นในส่วนของตัวรถกระบะ โฟร์ wheel นะคะที่ให้ในเรื่องของสมรรถนะที่เป็นเฉพาะเจาะจงของเขามากๆเลยก็คือความเป็น โฟร์ wheel ของ V-Cross นั่นแหละ ตัวนี้นะคะเป็น V-Cross ทั้งสามทั้งสองตัวเลยสองอ่า สามจุดศูนย์นะคะเป็นเครื่องยนต์สามพันวันนี้นะพ่อค้าแม่ค้านะคะพ่อค้าแม่ขายผู้รับเหมานะคะเกษตรกรนะคะต่างๆนานาก็แล้วแต่นะคะหรือว่าใครที่จะซื้อกระบะสี่ประตูสักคันเอาไว้ลุยโดยเฉพาะสองคันนี้บอกค่อนข้างแนะนำมากๆนะคะและสองคันนี้เหมือนกันเลยเป็นตัว V-Cross นะคะเป็นตัว สามจุดศูนย์ ด้านในทำเบาะหนังใหม่ให้แล้วนะคะใครอยากได้สี่ประตูเป็น Manual สองคันนี้โบแนะนำมากๆเลยเพราะวันนี้นะ V-Cross ออกห้างล้านกว่านะความเป็น โฟร์ wheel ความเป็นที่ความเป็น โฟร์ wheel เนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องบอกว่ามันแข่งขันกับกระบะตัวไหนไม่ได้เลยเพราะเขาได้ความเฉพาะในเรื่องของ โฟร์ wheel นี่แหละวันนี้นะถ้าคุณต้องใช้รถออกต่างจังหวัดบ่อยๆขึ้นเขาลงห้วยบ่อยๆใครทำไร่ทำนาใครทำสวนทำไร่ โฟร์ wheel สำคัญกับชีวิตคุณมากเลยถูกไหมคะตกหลุมนะคะตกหลุมล้อหลังเนี่ยไม่เท่าไหร่ล้อหน้าขับได้แต่ไอ้ตกหลุมล้อหน้าเนี่ยไม่ไอ้แต่ถ้าเกิดสมมติตกหลุมล้อหน้าไปเนี่ยไปไม่เป็นเลยนะรถบางคันนะคะเพราะฉะนั้น โฟร์ wheel เนี่ยคือจบทุกเงื่อนไขอย่างแน่นอนแต่วันนี้ถ้าซื้อ โฟร์ wheel ป้ายแดงคุณจ่ายเท่าไหร่ล้านกว่าแน่ๆ โฟร์ wheel เป็นตัวท็อปสุดของรถแต่ละแบรนด์ไม่มีทางที่คุณจะไปต่อราคาอะไรได้เลยเพราะมันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะเพราะฉะนั้นวันนี้มาซื้อมือสองค่ะราคา สี่แสนนิดๆเท่านั้นนะคะ สี่แสนกว่าบาทเท่านั้นและที่สำคัญนะวันนี้ผ่อนเริ่มต้น เจ็ดพัน ได้ โฟร์ wheel ได้ ดีแม็ก นะเครื่อง สามพัน เร็วแรงนะคะแล้วก็ตอบโจทย์การใช้งานอย่างแน่นอนแต่คุณจ่ายค่าผ่อนนะคะเพียงแค่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองใครที่อยากได้นะบอกเลยว่าสองคันนี้นะสวยแบบจุกๆจริงๆค่ะถัดมาอีกหนึ่งคันอันนี้เรียกว่าน้องลูกหลงแล้วกันนะคะน้องหลุดจองมาคันหนึ่งค่ะตัวนี้เป็น cab ค่ะเป็น cab manual นะตัวนี้เป็นตัวเลเวลนะคะเป็นตัวอ่า สองจุดสี่ นะคะเป็นตัว Prerunner นะ cab manual ที่สภาพกริบๆแบบนี้ทุกคนมาดูดิ คือคันนี้นะเลขไมล์หลักหมื่นเท่านั้นนั้นเลขไมล์อยู่ที่นะคะประมาณนะคะ หกหมื่นสามพัน กว่าโลเท่านั้นและดูสภาพรถด้านในเดี๋ยวรถปี ยี่สิบ เป็นตัว Mid ที่เป็น Prerunner อันนี้เหมาะมากใครอยากเป็นใครเป็นพ่อค้าแม่ค้านะใครเป็นวัยรุ่นสร้างตัวอยากจะได้กระบะสูงสักคันเพราะว่าบางทีเนี่ยเวลาเรากลับบ้านกลับต่างจังหวัดอะไรพวกนี้ค่ะตัวนี้มันตอบโจทย์เพราะว่าเป็นรถสูงเนาะขับสบายขับง่ายมองเห็นง่ายแต่วันนี้เนี่ยถ้าไปซื้อป้ายแดงเนี่ยจ่ายแน่นอน เจ็ดถึงแปดแสนหรือ เก้าแสนไม่รู้แหละนะตีสักเก้าแสนแน่ๆแหละช่วงนี้นะป้ายแดงราคาขึ้นเป็นดอกเห็ดเลยทุกคนนะมีแต่รถมือสองที่ราคายังเบาตลอดกาลค่ะและที่สำคัญคันนี้ยังเป็นอีกหนึ่งรอบเก็บเงิน สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น ไม่ไม่ใช่สิต้องเก็บเงินประมาณหกหมื่น เจ็ดหมื่น แปดหมื่นไอ้ดาว สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเอาไว้ในกระเป๋าคุณเอาไปพาคนที่คุณรักไปเที่ยวนะคะแต่วันนี้คันนี้มันออกรถ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และดอกเบี้ยโบให้เลยเจ็ดปีตลอดสัญญา สองจุดเก้าเก้า คันนี้นะคะใครอยากได้มาเอาส่วนลดพิเศษจากโบไป สี่หมื่น บาทเลยเฉพาะคันนี้นะ Prerunner นะที่เป็นน้องลูกหลงนะและเอาละค่ะสำหรับเนี่ยโปรโมชั่นขายคลิปเนี่ยอยากจะมานำเสนอแล้วก็อยากจะมาประชาสัมพันธ์อีกหลายๆรอบอีกหลายๆคลิปเลยค่ะสำหรับคนที่ดูมาจากคลิปนี้เท่านั้นค่ะคนที่คุณเป็นคนที่หากระบะสี่ประตู manual เอาไว้ใช้งานรถเน้นใช้งานจริงครับผมไม่อยากลงทุนเพราะมันมีรถมันเท่ากับรถอยู่แล้วก็เลยไม่อยากลงทุนเพิ่มขึ้นอีกนึกออกไหมเรา ใช้ไปเนี่ยเราก็ต้องเสียค่า maintenance ค่าอะไรเอาไปขายต่อมันก็คือส่วนลดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นซื้อยังไงให้คุ้มต้องซื้อเดือนนี้เท่านั้นค่ะโปรโมชั่นต่อแรกเลยค่ะทุกคันที่อยู่ด้านหลังโบทั้งสี่คันนี้ใครมาจากคลิปวิดีโอนี้เอาส่วนลดจากหน้าป้ายไปเลย สี่หมื่น บาทและต่อที่สองค่ะทุกคนค่ะใครที่อยากได้ดอกเบี้ยพิเศษนะคะวันนี้เอาไปเลยดอกเบี้ยเจ็ดปี สองจุดเก้าเก้า ตลอดสัญญาไม่มีบวกเพิ่มนะคะและต่อที่สามวันนี้กำเงินออกรถของคุณ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ คุณเก็บไว้ในกระเป๋าค่ะและมาออกรถศูนย์บาทกับโบค่ะและใครที่บอกว่าพี่อยากได้รถตอนนี้น้องแต่พี่อยากผ่อนปีหน้าทำไงเรามีบริการนะคะทำยังไงก็ได้ให้คุณสามารถไปผ่อนงวดที่คุณจะต้องจ่ายเนี่ยปีหน้าได้เลยค่ะทุกคนค่ะเอาละค่ะสำหรับนี้ใครที่สนใจเนี่ยทั้งสี่คันนี้ผ่อนเริ่มต้น เจ็ดพัน ย้ำกันอีกหลายๆรอบเลยค่ะวันนี้ใครจะอยู่ต่างจังหวัดอยู่เหนืออยู่กลางอยู่อีสานอยู่ใต้อยู่จังหวัดใดก็ตามเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านคุณและยังไม่หมดเพียงเท่านั้นค่ะเรายังมีบริการส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านคุณอีกด้วยเฉพาะคนที่มาจากคลิปนี้เท่านั้นนะและต่อที่สามค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะโปรหวังอย่างยิ่งเลยค่ะว่าจะได้ดูแลแล้วก็รับใช้ลูกค้าทุกคนนะคะที่มาจากคลิปวิดีโอนี้เท่านั้นหวังว่าเราจะได้เป็นลูกค้ากันแล้วก็ได้ดูแลกันนะคะเอาละค่ะสำหรับดีโบและเจ้ากระบะสี่ประตูทั้งสี่คันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนหวังว่าจะได้มาเจอกันที่เต็นท์นะคะแล้วก็หวังว่าจะได้ดูแลลูกค้าทุกท่านเลยสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ